สวัสดีบรรยากาศยามเช้าค่ะพี่น้อง เช้านี้พาพี่น้องมาตัดผักเด้อค่ะ นี่ผักที่ยังบ่ได้ตัดก็เหลืออยู่สองนานค่ะ กะหล่ำปีสองนานกะหล่ำดอกป้าป้ายเนาะค่ะ
สวัสดีครับ ตัดผักไปขายก่อน น้ำมันรถมอไซค์หมด มันเหลือดอกใหญ่อยู่ หมดละ กะหล่ำหมดแล้วกะหล่ำดอก
เหลือรุ่นใหม่ค่ะกำลัง
พอดีหนาวมาอีกรอบ
ติด ติดหากกำลังแตกกองาม
จักกะเตีย
ห้อยขาวๆที่เป็นแหว่งๆหนอนกัดหน้าดอกค่ะพี่น้อง
หนอน
หนอนเพิ่นออกมากัด
โอ้เพื่ออักไปน้ำดอก
ยามคืน ส่งไปฮอดกรุงเทพก็ไปเที่ยวฮอดกรุงเทพพู้นเด้หนอน
ธรรมดาเลยบ่ได้ <coughs> บ่ได้เที่ยวไกลเลยนอน
สวย
งาม รุ่นหลังก็สิงามคือเก่าแหละ
นี่ก็สิ กู้เก็บกู้แล้วก็สิ ปรับ แปลงใหม่ค่ะพี่น้องเพื่อสิลงรุ่นใหม่เนาะ เพราะว่าสุดวงหนึ่งวงก่อนปีใหม่มัน ร้อนแต่ว่ากะดอกคือเก่าค่ะวันนี้เราก็เลยเพาะพันธุ์ไว้ว่าเราสิลงใหม่อีกรอบหนึ่ง ดอกสวยอยู่ค่ะนี่ สวยเหมือนเดิม
ลูกหลากระดอกงามอยู่ งามเกือบซ้ำลูกกก ตัวนี้บาท
นี่พี่น้องว่าเบิ่งดอกนี่ป๊าด ใหญ่กว่ามือ
อืมแม่
มาเบิ่งกะหล่ำปีของเราหัวใหญ่คือเก่าค่ะพี่น้อง สมการรอคอย สวยงาม
ตัดแล้วครับ เริ่มตัดแล้ว
หนักแน่นคือเก่าค่ะ แต่ก็มีหนอนเจาะข้างๆแน่นิดหน่อย แต่เพิ่นเจาะเข้าไปข้างในบ่ได้หรอกค่ะเพราะว่ามันแน่น
นอน <coughs> โอ้ย
แต่อันใดที่เจาะได้แล้วก็คือเจาะเลย
คอ โอ้ยหนักครับ <coughs> โอ้ย เจ็บ
ก็สิตัดบางส่วนเนาะค่ะเพราะว่า
เหลือก็
เอาตามออเดอร์ก่อนเนาะพี่น้อง
ตัวนี้ยัง
ยังเขียวอยู่ มื้อนี้เราก็สิมีเก็บแตงกวานำเนาะค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องชมบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศในจักหน่อย มาเข้าสวน ตัดกะหล่ำปีแล้วก็สิมีแหนงนะตอนต่อไป แหนงกะหล่ำนี่แซ่บเด้อพี่น้อง หัวนั้นเป็นจังได ยังเขียวอยู่
ยัง
ต้องเลือกที่แน่น แล้วก็สมบูรณ์ แบบห่อแบบสมบูรณ์แบบอะค่ะพี่น้อง
ตัวนั้นยัง
พี่ดิ ตัวนี้เพิ่นก็บ่ค่อยสมบูรณ์แบบค่ะยอดบ่
มึงที่ละนอนนี่ยังอัก
ยอดบ่เสถียร มันเย็นมันก็มาอักอยู่ ยอดบ่เสถียรเพิ่น
อืมอืม
<laughs> ยอดบ่อันนี้ <laughs> บ่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่าก็แน่นดีอยู่ค่ะ อันนี้กำลังเริ่มห่อค่ะพี่น้อง ว่าแต่สิบ่งามงามคือเก่าค่ะ หญ้าหม้องนี้ก็จงไว้งัวเด้อพี่น้อง เอาออกท่านแน่บ่ท่านแน่ค่ะ เฮ็ดงานหลายอย่าง
หัว
จักหน่อยก็ไปหากบ
หัวนี้ นอนเล่นครับ
โอ้ยนอนกินใบเบิด
สภาพนอนนอนยังขาย
แช่น้ำเนาะค่ะพี่น้องให้นอนเพิ่นออกแต่ว่ากะหล่ำดอกเฮาสิบ่แช่เด้อค่ะเพราะว่าย่านดอกเน่าแต่อันนี้แช่ได้
ล่าง ตัวนี้ ล้างขี้มันออกแล้ว
ล้างขี้นอนน้ำค่ะ หัวใหญ่ค่ะพี่น้องมึง <laughs> ไปให้หมูให้เป็ดค่ะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องเพิ่นมาเอานำเนาะค่ะ ผู้เพิ่นเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ด ตาเพิ่นก็มาเอาไปเรื่อย แบ่งกันแจกกันไปค่ะ ตัวนี้ก็จะไปให้หมูเจ้ากับเป็ดเจ้าของกินดีค่ะ แอวมาแล้วค่ะนอน แต่ออกมาจากไตใบเพิ่นเนาะ สกนิกาเก็บแหนงแหนงหน่อยไปสิไปผัดค่ะคือสิเสียบ คิดอยาก ล้างเก็บออก
อู้ฮ้อน
พูนค่ะพี่น้องนานไต่กำลังงาม กำลังเอาหุ่นอยู่ค่ะ
กำลังเอาหุ่นหอมกระเทียม
นี่ หอมกระเทียมก็เอาหุ่นอยู่
บ่ทันแล้ว
เอาหุ่นสองรอบแล้วเดี๋ยวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแตงกวาค่ะกำลังปลูกใหม่
อันนี้สั่งเลยเด้อ
ตอนนี้ก็
หนึ่งหน่วย
เก็บแตงกวาเด้อค่ะพี่น้อง สวยงาม
ปกติเขาก็ใส่ข้างนั่นแหละ
บ่ได้ใส่ข้างเด้อค่ะ
เนียน
มัน บ่ได้เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดดอก
โอ้ยเอาเวลาใดมาเฮ็ด
เก็บจั่งซี้ล่ะค่ะ
เก็บจังซี่เลยอะ
เวลาเพิ่นอันนี้เพิ่นก็หมดไป เออสวยงามค่ะเด้อพี่น้อง
สั่งเลยเด้อ ติดจองแล้ว อืมหน่วย
เพิ่นสั่งไปขายลูกชิ้น
เนียน
ไปใส่เป็นผักเคียงลูกชิ้นนะคะ
ปลูกนะ อืม
ดกอยู่ค่ะเก็บหลายรอบแล้วเด้พี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ได้หลายร้อยแล้วซ้ำ
เพาะไว้ก็อีกหลายหลายร้อยต้นอยู่ค่ะ
อู้หน่วย
ว่าสิลงแตงกวาตอนต่อไป ช่วงนี้เพิ่นก็มีหลายอยู่เนาะค่ะแถวบ้าน หลายอยู่ค่ะแต่ว่าเราก็มีลูกค้า ประจำก็ไคแน่ค่ะ ขายง่าย ช่วงตอนต่อไปหน้าร้อนจักหน่อยนี่สิบ่มี เสร็จแล้วล่ะ
ไปละ
อืม เพาะไว้แล้ว นี่ด้วยนึงมา
มาหลีอยู่สิ สอง
เขาจะบ่เก็บตึงแห้งเด้อค่ะพี่น้อง กำเอากำลังพอดี เว้นแต่อันสิแนมบ่เห็น
ต้นซ้ำนี่แล้วกำลังขายลูกศิษย์
อืมกำลังหวาน
เนียน มันแห่กะหลี่อยู่ในพงหญ้า
หวานกรอบ อร่อย
ตีเทื่อเหรอ
ปลูกสองซ้ำเด้นี่เพราะว่า อันแหน่บ่เกิดก็เสริม เป่าสวิตเก็บแตงอยู่นี่ที่สิพาไปเบิ่งบักพริกค่ะพี่น้องกำลังงามเลย ไป นี่อันนี้ก็จะเป็นพริกขาวค่ะ กำลังสวยงามเลยนี่ พริกครบปะหน่อยค่ะพี่น้อง นี่พริกแดงของเรา กำลังแตกพุ่ม สีจอดอกแล้วค่ะ สวยแล้วพี่น้องกำลังงาม สี่ร้อยกว่าต้นค่ะนี่ รวมที่ปลูกใหม่กับประมาณห้าร้อยอะค่ะ ห้าร้อยกว่าต้น สี่ห้าร้อยต้น เบิดยัง โอ้นี่เด้สองหน่วยอยู่ติดกัน พี่ ใส่ดู เต็มคุพอดี
ถูกหนึ่ง
ก็น่ารักอ่ะดิ เดี๋ยวสำนันนะ
ดอกป่าแล้วมาหาเลือดเอาขนาด กิโล
อ่ะเก็บผลผลิตของเฮาเช้านี้ค่ะพี่น้องมีแค่นี้แหละ เด็กกะหล่ำดอก เครื่องเกือบเต็มเคียงค่ะกะหล่ำปีน้ำมีผักสลัดผักคะน้าเนาะ
ตัดไปอย่างละหน่อย
ตัดไปอย่างละน้อยค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้บอเลย
พูนแตงกวาไปเอาแตงกวามาเนี่ย
ตัวนี้เสียลงบ่เอา
ตัวนี้เพียลงค่ะบ่
ขาดล่าง
บ่ทนล้างพี่น้องก็จะเอาไป
นี่แตงกวา
อันนี้แตงกวาอันนี้กะหล่ำซอกนิกาคืออยาก
เดี๋ยวไปผัด
อยากไปพัดอันแหนงกะหล่ำจ้ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
เห็นบ่
เห็น เห็นเต็มโตละเต็มคนนั่นละ
เป็นจะได เป็นจะไดจะ เป็นจะได้เว้าบ่คล่อง
พอได้กินได้ใส่อยู่ค่ะพี่น้อง
พอได้ค่าน้ำมันเลยนี่
พอได้ค่าน้ำมันค่ากับข้าวค่าให้ลูกไปโรงเรียน
ขายพอได้ค่าน้ำมัน ไปหาเกียร์กบ
ไปเมื่อบัดนี้ พามาส่งสวนแตงค่ะ
แจ้งน้ำหมอก
จักหน่อย
แจ้งน้ำหมอก
แตงโมน้ำหมอกหน่วยใหญ่คือกันเด้อพี่น้องนั่น
พี่
แตงโมลูกใหญ่
พี่เหรอ
อุ้ยเดี๋ยวสิเขาไปเบิ่งไกลๆอุ้ยกับบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย
คุยกับบ่ พวมได้กิน
นี่อุ้ยหน่วยใหญ่ละเด้อน่ะ
พวม พวมได้กินทางใบเธอเดียว
หน่วยซ้ำหัวมิวสิกล่ะ
อุ้ยดกอยู่ครับ
ดกอยู่หน่วยหลายอยู่ค่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ คุณทั้งคุณก็กำลังงาม
อุ้ยถ้าผีกับหน่วยใหญ่ถ้าถ้าผีกับหน่วยใหญ่ <laughs> แต่อยากหัวเด้อพี่น้องปลูกบักแตง บ่มีน้ำ
บ่ได้หดหอดน้ำ
อืมแตงโมน้ำหมอกด้วยค่ะนี่ รับรองหวานแซ่บ โอ้หน่วยหลายอยู่ ทางฝั่งพุ่นกะสิหน่วยขอนอยู่ฝั่งนึงไอช่วงกลางนี่สิฮุบไปย้อนว่าหยังอันเพิ่นเปิดน้ำลง
อู้หู เปิดน้ำ หลุด ท่วม
ไหลมามันถ่วมมันเลยแก่นแต่ว่าสนพูนงามอยู่ค่ะสนทางพุ่น
ท่วม
นี่ แตงโมเอากับพ่อได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง พ่อสิได้
ขายอยู่
แก้ห้อน <laughs> อืม
พอได้ห่อไปทงไปทาอยู่
พ่อได้ห่อไปทงไปทาอยู่หน่วยใหญ่อยู่เด้อ